เป็นถึงหมอทำไมไปทำตัวแบบนี้ ใครจะไปเชื่อว่าอินฟลูสมัยนี้นิยมคุกคามร้านค้าในรูปแบบใหม่ๆ จากข่าวล่าสุดนะครับที่หมอคนหนึงนะครับผมไปทำการโจมตีร้านค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง แบบไม่กลัวตัวเองพังเลย อะไรทำให้เขาถึงทำตัวแบบนี้ แล้วคำว่าหมอที่อยู่นำหน้าชื่อของเขา ไม่กลัวว่ามันจะเสียหายเลยเหรอ เรามาถึงยุคที่เรียกว่าต้องหาแสงต้องดราม่าเพื่อให้ได้ยอดวิวยอดติดตามและเงินกันแล้วใช่ไหม การเล่าประสบการณ์ไม่ดี หรือการออกมาพูดอะไรแย่ๆทำให้คนสามารถเรียกไลค์เรียกยอดดูได้เป็นอย่างดี แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องไม่ละลืมเลยคือภาพลักษณ์แห่งความจริงใจ เพราะบางอย่างคุณพูดแล้วมันอาจจะดูน่าเชื่อถือก็จริง แต่มันอาจกลายเป็นการทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว บางคนคิดว่าตัวเองมีผู้ติดตามหลักแสน รู้สึกว่าฉันมีอำนาจ รู้สึกว่าโดนอีโก้ตัวเองมาครอบงำคิดว่าคำพูดคำคำเดียวสามารถทำให้แบรนด์ที่ด้อยกว่าหรือแบรนด์อื่นๆพังได้ เพราะคิดว่าฉันมีคนติดตาม ฉันมีคนเชื่อฉันเยอะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีอินฟลูหลายๆคนนะครับที่เขาใช้สูตรนี้แล้วมัน work ได้ยอดวิวได้ของฟรี คนติดตามมาทีนึงเป็นแสนเลย จนบางครั้งหมอว่ามันก็ล้ำเส้นจนเลยคำว่าจริยธรรมไปเยอะเลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าอินฟลูไม่ใช่เพียงแค่ผู้บริโภคอย่างเดียว คุณก็เป็นเสมือนกับสื่อสาธารณะ ที่คุณต้องคอยนำเสนอทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมาให้กับสาธารณชนที่เขารับชมคุณ เพราะถ้าคุณพูดผิดทีเดียวหรือคุณไปตั้งใจทำร้ายเขาทีเดียวอาจทำให้ร้านค้าอื่นๆเสียหายได้เลย หรือบางครั้งอาจทำให้เสียศรัทธาไปทั้งวงการ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าอินฟลูควรมีขอบเขตแค่ไหนไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยครับว่าคิดว่าอินฟลูควรทำตัวแบบไหนและแบบนี้มันถูกแล้วหรือเปล่า